วันนี้จะมีวาระสำคัญนะฮะที่จะมีการประชุมเรื่องของกตรครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ค่ะ
ที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินจะนั่งเป็นประธานการประชุม ซึ่งอยู่ในฐานะประธานกตรช่วงบ่ายสองโมง
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าวันนี้จะเป็นการแต่งตั้งโผนายพลนะคะระดับรองผู้บัญชาการไปถึงผู้บังคับการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะมีตำแหน่งที่ว่างเนี่ยรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญเหมือนกัน
ครับ
นะคะแบ่งเป็นระดับรองผู้บัญชาการเนี่ยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งแล้วตำแหน่งผู้บังคับการอีก เจ็ดสิบแปด ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเขาจับตากันเยอะสิ่งที่ได้ยินแว่วๆและมีเสียงสะท้อนมาเขาบอกว่าเด็กของผบตรบิ๊กต่อของเราเนี่ยแหละ หลุดโผไปหลายคนเหมือนกัน
อืม
เป็นผบตรแต่ชื่อที่ส่งเข้าไปมันหลุดโผได้อย่างไร
เมื่อวานเนี่ยประชุมกันเกือบแปดชั่วโมง
ค่ะ
โอ้โห กว่าจะได้รายชื่อออกมาอ้าว
กลั่นกรองใช่ไหมกลั่นกรองกันอืม
ใช่ กลั่นกรองก่อนที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีในการประชุมกตรวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าอ่ะอย่างที่คุณอมรรัตน์บอกว่า เอ๊ะ สายของบิ๊กต่อ ทำไมหายไป
อืม
หายไปหลายคนเลย
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ ยังยังพอจะมีคนที่ เอาง่ายๆก็คือว่าประชาชนเนี่ย คุ้นชื่อแล้วก็เป็นที่รู้จักก็อยู่อยู่หลายท่านอยู่
เอามาดูกันละกันโผบางส่วนนะคะเราคงไม่สามารถนำเสนอทั้งได้ทั้งหมดนะคะแต่มาดูบางส่วนว่าใครเป็นใครแล้วจะขึ้นจากไหนไปไหนบ้างนะคะคนแรกนี่เลยนะคะเราเชื่อว่าหลายคนเริ่มคุ้น
นะฮะ
เป็นมือปราบเขาเรียกว่าคนนี้แหละเป็นมือปราบตัวจริงเสียงจริงเราเห็นเขาไปปราบโดยเฉพาะปราบไอ้พวกรีดทรัพย์ปราบทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนะคะผู้การเต่านั่นเองนะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะเป็นนรตรุ่น
เมื่อวานเราก็คุย ครับ
สี่สิบห้าจากผู้บังคับปราบปรามนะคะตำแหน่งปัจจุบันจะได้ขึ้นไปดำรงตำแหน่งนะคะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแต่
อืม
มีข่าวว่าถึงจะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแต่ก็จะได้รับมอบหมายให้ดูกองปราบเหมือนเดิม
ก็คงจะกลับไปดูในสายงานป้องกันและปราบปรามการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะซึ่งก็เดิมเนี่ยท่านก็ผู้บังคับการปปปเนี่ยแหละ
อ่ะสายปปปเหมือนเดิม ใช่ ใช่
นะฮะสายงานนี้
ก็จะได้ดูสายปราบปรามเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่อ่ะมีคนไหนอีกที่น่าสนใจไล่ลงมา
อ่ะคนต่อมาอืม
พลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึงนะครับในร้อยตำรวจรุ่นสามสิบเก้านี่ไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
เป็นรองผบชน
บกนเก้า
อ่านะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นรองผบชน
อืม ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีมานพสุคนธนพัฒน์นะฮะนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสี่สิบสาม
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นขึ้นรองผบชนจากผู้บังคับการ
ใช่จากผู้บัญชาการ
นะครับ
นครบาลแปด
แปด
ค่ะ
อ่า พลตำรวจตรีพัลลภอแรมล่านักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น
ค่ะ
สี่สิบหก นะครับจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนี่แล้วก็ท่านนี้
ค่ะ ท่านนี้ต้องจับตาเลย
ครับ
พลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์คุ้นไหมคุ้นไหมแต่ถ้าบอกว่าทีมที่บุกบ้านบิ๊กโจ๊กเมื่อเร็วๆนี้
อืม
หลายคนบอกจำได้เลยบุกไปบ้านบิ๊กโจ๊กที่บิ๊กโจ๊กยังไม่ทันรู้ตัวมาทั้งชุดนอนนั่นแหละพลตำรวจตรีอำนาจไตรภพนะคะเป็นรอนรตรุ่น สี่สิบห้า จากรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เพราะว่ารอบที่แล้วที่บุกบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย ชุดตำรวจรองไซเบอร์เนี่ยเขาเป็นคนจัดการ
ครับ
ก็จะได้ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ฮะอีกท่านหนึ่งพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบหก เหมือนกันก็มารุ่นเดียวกับทางพลตำรวจตรีพัลลภอแรมล่านะครับเป็นรองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานใช่ไหมก็ขึ้นมาเป็นรองผบชน
คนนี้ก็เป็นทีมที่บุกบ้านบิ๊กโจ๊กด้วยเหมือนกันนะคะต้องจับตามองคนต่อมานะคะพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมนรตรุ่น
ครับ
สี่สิบหก นะคะจากรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะคะจะได้ขึ้นรองผบชนค่ะ
ครับและและก็ท่านนี้เลยท่านนี้เลยพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศนะครับโอ้โหน่าจะโดนเรื่องเกี่ยวกับพิษสวยสติกเกอร์เข้าไป
สวย จำได้ใช่ไหมท่านเป็นผู้การทางหลวงอ่ะแล้วพอมีปัญหาเรื่องสวยสติกเกอร์ออกมาเนี่ยท่านก็ถูกโยกออกมาใช่ไหมคะแล้วแต่งตั้งท่านผู้การเต่าไปรักษาการแทน
นะ ครับแต่ทีนี้พอจะมาเป็นระดับรองผู้บัญชาการแต่ไปอยู่ที่รองผู้บัญชาการกองบัญชาการศึกษานั่นแปลว่าอะไรครับคุณอมรรัตน์
เก็บค่ะ เข้ากุค่ะ อืม
ทำงานถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งที่อยู่ระดับสูงแต่กลายเป็นหน้าที่ที่อยู่ใน ตำแหน่งนี้กองบัญชาการศึกษาเนี่ย
ตำรวจเขาบอกว่า
มันก็คงจะเงียบๆอืม
เอาไปเก็บเอาไปแขวนอะไรประมาณคล้ายๆแบบนั้นแล้วแต่จะมองนะคะมาดู
ภาษาที่เขาว่ากันนะฮะ
มาดูตำแหน่งต่อมานะคะพลตำรวจตรีสรัญชำนาญราชนรตรุ่น สามสิบแปด นะคะจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะได้ขึ้นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ครับ
อืม
พลอาพันตำรวจเอกวิทยาศรีประเสริฐภาพนะครับนักนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบห้า จากรองผู้บัญชาผู้บังคับการปราบปรามนะครับก็มาเป็นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ การคุ้มครองผู้บริโภค
ปคบ
อ่าส่วนอีกท่านหนึ่งนี่น่าสนใจมากเพราะว่าพื้นที่ที่น่าจะได้คุม
อืมปคบ ค่ะ
ก็คือทางพันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบแปด นะครับจะไปอยู่ที่
ที่เดิมจากรองใช่ไหมอืม
โซน ใช่ก็คือโซนทองหล่อใช่ไหมฮะนครบาลห้า
ใช่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลห้าก็ได้สไลด์ขึ้นเลื่อนขึ้นเป็นผู้บังคับการนครบาลห้านะคะพื้นที่ทำเลทองเขาเรียกว่าทำเลทองทองหล่อนะคะอืม
ครับ อ่ะสุดท้ายที่น่าสนใจพันตำรวจเอกนิพนธ์บุญเกิดรองผู้บังคับการ สอทสาม
ไซเบอร์สามอืม
นะครับไปสอทห้าสอทห้านี่คือโซน
ภาคใต้
สิบสี่จังหวัดภาคใต้
โอ้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะ
อืม ครับแล้วก็มีอีกสักหน่อยมีคนไหนในกลุ่มนี้ที่น่าสนใจสำหรับสไลด์แผ่นนี้บ้าง
ยังมี อืม
นะครับธรรมนุรัตน์พันตำรวจเอกธรรมนุรัตน์คงมั่นรองผู้บังคับการสอทหนึ่ง
ไซเบอร์หนึ่ง
นะครับไปเป็นผู้บังคับการ
อืม ฝ่ายอำนวยการ
อำนวยการ
อ่า
อ่านิ่งๆไหม
เออก็ไม่ต้องลุยละ
นะครับ <laughs> พันตำรวจเอกสุรพงษ์ไทยประเสริฐนะครับรองผู้บังคับการนะครับอาอำนวยการ
ค่ะ
กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ
ตำรวจไซเบอร์เหมือนกันสอทนี่ตำรวจไซเบอร์
ก็ไปที่ผู้บังคับการสอทภาคสี่ นะครับ
สอทสี่นะคะอืม
สอทสี่ นะครับพันตำรวจเอกทรงโปรดสิริสุขะนะครับนักเรียนในร้อยรุ่นห้าสิบรองผู้บังคับการตมสามมาเป็นผู้บังคับการตมหก
ภาคใต้นะดูแลพื้นที่ภาคใต้นะตมหก
ภาคใต้ นะครับ พลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ไปที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าไปเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีฮะ
ค่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งยกย้ายนะคะระดับผู้บังคับบัญชานะคะก็จะมีการยึดหลักอาวุโส
นี่นี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ตามระดับประสบการณ์อาวุโสแต่อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องยอมรับนะเด็กใครเด็กใครวิ่งเข้าวินเข้ามานะคะก็เป็นไปตามนี้ก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เล็กๆนะคะที่เกิดขึ้นกับโผแต่งตั้งยกย้ายรอบนี้แล้วบ่ายนี้จะเข้าที่ประชุมแล้วก็คงจะมีผลบังคับใช้ต่อไป
ครับ